สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Comment Asean คนเกาหลีมองไทยผิดไป คิดว่าไทยยังไม่มีความทันสมัย เรื่องนี้มันเริ่มมาจากคนเกาหลีได้มาให้ความเห็นว่า ฉันมาจากเกาหลีใต้ ฉันมาจากเมืองที่มีการพัฒนาและมีความทันสมัย และความนิยมของผู้คน และด้านเศรษฐกิจที่ดี รถหรูก็มีเยอะ แต่พอฉันมาเมืองไทยกลับกลายเป็นว่าเมืองไทยเขาดูต่างจากที่ฉันคิดจริงๆ เมืองไทยเขามีการพัฒนาสิ่งปลูกสร้างก็ทันสมัย ไม่ล้าหลังเหมือนกับที่ฉันคิดเลย เพราะมันก็ไม่ต่างอะไรกันมากนัก กับกรุงโซลที่ฉันอยู่ แต่ถ้าเทียบกับค่าแรง เกาหลียังให้ค่าแรงสูงกว่าที่ไทยอยู่ เพราะเท่าที่ดูจะเห็นแรงงานไทยเข้ามาทำงานที่เกาหลีเยอะ และความคิดฉันในตอนนั้นคิดว่าเมืองไทยคงไม่มีรถหรู คงมีแต่รถเก่าๆ อาหารก็อาหารข้างทาง แต่ความเป็นจริงกลับสวนทางกันอย่างมาก ในเมืองไทยเขาไม่เป็นสองรองใครจริงๆ รถหรูก็มีเยอะ ยิ่งถ้าเข้าไปในตัวเมืองของกรุงเทพ รถยนต์หรูๆ รถยนต์ไฟฟ้าก็มีเยอะ บนท้องถนนในตัวเมืองของเขา มันไม่ได้ต่างไปจากกรุงโซลที่เกาหลีเลย และโครงสร้างพื้นฐานในตัวเมืองก็ไม่ได้ต่างกันมากนัก และความนิยมของต่างชาติที่เข้าเที่ยวไทยก็เยอะเช่นกัน ตอนแรกฉันก็คิดว่าเมืองไทยคงไม่ค่อยมีที่เที่ยวมากนัก และความนิยมของผู้คนที่จะเข้าเที่ยวไทยก็คงมีน้อย แต่มันต่างจากที่คิดจริงๆ พอฉันได้เที่ยวดูรอบๆของกรุงเทพ มันดูใหญ่มาก และผู้คนก็เยอะ และพอไปเที่ยวแถวๆชายหาดของไทย โอ้โห มันช่างน่าเที่ยวจริงๆ แถมยังมีแต่ต่างชาติซะส่วนใหญ่ที่มาเที่ยวเต็มชายหาดไปหมด มันเลยทำให้ฉันคิดว่าที่ฉันมองไทยผิดไปหรือนี่ และก็มีความเห็นของผู้คนได้เข้ามาให้ความเห็น โดยเขาก็ได้บอกว่า ฉันอยู่ในเกาหลี ฉันอยู่กรุงโซลมาทั้งชีวิต ฉันเคยไปที่กรุงเทพ แต่จะมีเรื่องหนึ่งเลย ที่กรุงโซลทำได้ดีกว่ากรุงเทพ ก็คือเรื่องของการจัดการตึกที่จะดูเป็นระเบียบกว่า และการเดินทางก็ดูสะดวกกว่าที่กรุงเทพอยู่ ความเห็นต่อมาก็บอกว่า ฉันก็เคยไปที่ไทยเช่นกัน แต่ถ้าจะให้เปรียบเทียบระหว่างกรุงโซลกับกรุงเทพ ฉันมองว่ามันก็คล้ายๆกันนะ ในส่วนของตัวเมือง เพียงแต่การจัดระเบียบเมือง กรุงโซลจะดูมีระเบียบกว่าหน่อย แต่ว่าเรื่องโครงสร้างพื้นฐาน มันสามารถจัดระเบียบกันได้นะ แต่อยากให้จัดเรื่องของรายได้ผู้คนสักหน่อย เพราะเท่าที่เห็นจะมีคนไทยไปทำงานเกาหลีเยอะมาก โครงสร้างพื้นฐานน่ะ ยังไงมันก็ปรับเปลี่ยนกันได้ แต่ค่าแรงของผู้คนนี่สิ มันสำคัญ ถ้าจะปรับก็อยากให้ปรับค่าแรงก่อนจะดีกว่า และก็มีคนมาตอบกลับคอมเมนต์นี้นะคะ โดยเขาก็บอกว่าจริงที่สุดฉันเห็นด้วยอย่างมาก เพราะที่ไทยเศรษฐกิจของเขาก็เติบโตนะ เรื่องการปรับเปลี่ยนโครงสร้างต่างๆ มันสามารถทำได้ไม่ยาก แต่อยากให้ปรับในเรื่องของค่าแรงสักหน่อย เพราะคนไทยที่ไปทำงานที่เกาหลี ฉันเคยถามพวกเขานะ ว่าทำไมถึงได้มาทำงานที่เกาหลี เขาก็ได้ตอบกลับฉันว่า เพราะที่ไทยค่าแรงยังถูกอยู่ และบางครอบครัวก็มีหนี้สินเยอะ จึงตัดสินใจมาทำงานที่เกาหลี เพราะอย่างน้อยค่าแรงที่เกาหลีก็ยังสูงกว่าที่ไทยอยู่ เพราะฉะนั้นฉันจึงมองว่าไทยควรปรับค่าแรงให้ผู้คนก่อนจะดีมาก เพราะถ้าเทียบกันแล้วเกาหลียังทิ้งห่างไทยมากในเรื่องของค่าแรง โดยบางคนนะคะก็บอกว่าที่เกาหลีอาจจะมีอะไรที่เหนือกว่าไทยหลายอย่าง แต่ว่าการใช้ชีวิตมันต่างกัน ฉันมองว่าถ้าเทียบการใช้ชีวิตระหว่างไทยกับเกาหลี ฉันว่าไทยการดำรงชีวิตของพวกเขาสะดวกสบายกว่าเกาหลีนะ เพราะฉันก็คนเกาหลีเลยมองว่าการดำรงชีวิตของคนเกาหลีสู้ไทยไม่ได้ เพราะค่าแรงสูงกว่าก็จริง แต่การใช้จ่ายก็แพงกว่าอีกด้วย แต่ที่ไทยการจับจ่ายใช้สอยมันถูกกว่า และการดำรงชีพก็ดีกว่า และแอดก็มีมุมมองต่างๆของชาวเน็ตมาฝากอีกเช่นเคยนะคะ ความเห็นแรกนะคะก็บอกว่ามุมมองของคนเกาหลีแคบเกินไป ชีวิตคนเกาหลีมุ่งไปสู่ความเจริญด้านวัตถุ แต่ลืมพัฒนาจิตใจของคนในประเทศ บางคนนะคะก็บอกว่าคนเกาหลีก็โลกแคบเกิน ชาวโลกเขารู้จักไทยกันหมดแล้วหลงตัวเองจนไม่ดูคนอื่นเลย ส่วนค่าแรงที่เกาหลีสูงกว่าไทย แต่ใช้ชีวิตขัดสน ค่าแรงไทยต่ำกว่าเกาหลี แต่ใช้ชีวิตสุขสบายกว่าเกาหลีนะ โดยบางคนนะคะก็บอกว่าคนเกาหลีถึงรายได้จะสูง แต่ค่าครองชีพก็แพงไง แต่คนไทยถึงจะรายได้ต่ำกว่าหลายเท่า แต่บ้านเราของถูกกว่าหลายเท่าเช่นกัน คุณภาพชีวิตการกินอยู่เราถึงดีกว่า ประเด็นมันก็มีเท่านี้แหละ โดยบางคนนะคะก็บอกว่าไทยไม่ได้เน้นรวย เน้นตึก แต่เน้นธรรมชาติ ความสวยงามทางวัฒนธรรม อาหารการกิน ผู้คน พวกวัตถุนิยมจะรู้อะไรบ้าง บางคนนะคะก็บอกว่าเมืองไทยประเทศการเกษตร ผมว่าเราโชคดีที่เกิดและเป็นประชาชนไทย ถึงแม้ของขึ้นราคาไปมาก แต่ของอร่อยราคาย่อมเยายังหากินได้ และบางคนนะคะก็ได้บอกว่าคนเกาหลีจะรู้ไหมว่าประเทศเกาหลีมีพื้นที่เล็กกว่าภาคเหนือของไทยเสียอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ประเทศเกาหลีเป็นภูเขาบวกกับประชากร ห้าสิบ กว่าล้านคนทำให้ประชากรกระจุกตัวอยู่ในเมืองและต้องอาศัยอยู่คอนโดเทียบความเจริญกันด้วยตึกสูงหรือสิ่งทันสมัยไทยเทียบไม่ได้หรอกการพัฒนาของไทยครอบคลุมพื้นที่มากกว่ากันห้าเท่าจะให้เจริญเท่าเกาหลีไม่ได้หรอกที่สำคัญคือไทยจะไม่หยุดพัฒนาและไม่คิดการพัฒนานั้นเพื่อเอาชนะใครแต่เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของคนไทยและลูกหลานไทยทุกคน โดยบางคนนะคะก็บอกว่าคนเกาหลีหาข้อมูลประเทศไทยจากหนังสือในห้องสมุดหรือ Google โดยบางคนนะคะก็มองว่า จี ดี พี ไทยเราดูน้อยเพราะส่วนใหญ่รายได้ไม่ได้อยู่ในระบบวัดแค่ตรงนั้นจุดเดียวไม่ได้หรอกไปดูต่างจังหวัดของประเทศไทยสิแต่ละคนรวยกว่าคนในเมืองหลวงเกาหลีอีกมีบ้านรถที่ดินทองคำโดยบางคนก็บอกว่าค่าครองชีพเราไม่ได้สูงมากแม้รายได้ไม่เท่าเฉลี่ยเกาหลีแต่อยู่ไทยกินดีอยู่ดีกว่าแน่นอนบางคนก็บอกว่าขนาดประเทศห่างกันหนึ่งต่อห้าถ้าไม่พัฒนาก็ไม่รู้จะว่ายังไง โดยบางคนนะคะก็บอกว่ามันก็จริงค่าแรงสูงแต่ต้องสู้กับค่าครองชีพที่สูงแนะนำคนเกาหลีเก็บเงินเยอะๆล่ะมาอยู่ไทยค่ะเป็นคนรวยเลยบางคนก็บอกว่าอยู่แพงแต่ไม่มีความสุขก็เท่านั้นเกาหลีมีแต่ความเครียดเหมาะไปเที่ยวไม่เหมาะไปอยู่ โดยบางคนนะคะก็บอกว่าอย่าคิดว่าตัวเองดีกว่าใครเจริญกว่าใครถ้ายังไม่ออกไปดูโลกภายนอกบางคนก็บอกว่าเกาหลีมีวัฒนธรรมที่ดีแบบไทยหรือเปล่ามีมวยไทยหรือเปล่าอาหารหลากหลายหรือเปล่ามีนวดแผนไทยหรือเปล่าสุขสบายแบบไทยหรือเปล่า โดยบางคนนะคะก็บอกว่าเขมรกับเกาหลีคือพี่น้องกันความคิดก็จะคล้ายๆกันคือคิดว่าชาติของตัวเองยิ่งใหญ่ทันสมัยไม่มีชาติใดในโลกสามารถเทียบได้ โดยบางคนนะคะก็บอกว่ากรุงเทพใหญ่กว่ากรุงโซลอีกนะตึกในกรุงโซลที่มีระเบียบเพราะมันเป็นตึกอยู่อาศัยถ้าเป็นคนไทยอยู่บ้านหลังเดียวไม่ใช่คนเกาหลีที่อยู่บนตึกบางคนก็บอกว่ากรุงเทพมีรถไฟฟ้าไร้คนขับเด้อสูแถมพวกเราออกเสียงฟอฟันชัดเจนนะ โดยบางคนนะคะก็บอกว่าคนเกาหลีใต้ยากจนก็มีเยอะแยะจะตกใจทำไมกับแรงงานไทยที่ไปทำงานที่เกาหลีบางคนก็บอกว่าบ้านเมืองตัวเองทันสมัยวัตถุนิยมอินเทอร์เน็ตไม่มีหรือไปหาข้อมูลก่อนมาตลกความคิดคนเกาหลีชอบดูถูกประเทศอื่น ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเนื้อหาของ อี พี นี้ถ้าแอดพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะคะและก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ